เราจะทำเวอร์ชันใหม่ให้ร้องง่ายขึ้น
<laughs> เออ
ไม่จริงๆก็ก็เป็นเป็นการแบบเขาเรียกว่าเป็น new arrange เฉยๆก็คือมามาเอาเพลงมาทำใหม่ให้มันเข้ากับซีรีส์แค่นั้นเองครับถ้าเป็นเวอร์ชัน
เออ
original ก็คงน่าจะร้องไม่ได้แหละ
ใช่
ตอนแรกที่ที่เขาบอกว่าให้รับบทบาทร้องเพลงเราหนักใจไหมฮะหรือว่ายินดี
ยินดีมากครับเพราะว่าชอบอยู่แล้วแม้ว่าจะร้องเพี้ยนบ้างก็ตาม
เออ เออแต่ว่า feedback ก็น่ารักเหมือนเดิม
แฟนๆแฟนๆชอบครับส่วนตัวเองก็ชอบเหมือนกัน
ใช่
พูดถึงการทำงานมันยากยังไงสำหรับซิงเกิลนี้
เออ
ก็อย่างที่รู้กันเพลงนี้ด้วยกลิ่นอายเดิมนะครับมันเป็นเพลงร็อกร็อกแล้วก็ original เป็นพี่คิวพี่คิววงโฟร์เขาก็ร้องไว้แบบคีย์เขาสูงมากอยู่แล้วเราก็มีความกดดันในในจุดนี้ว่าเป็นเพลงที่
เออ
คีย์เพลงมันสูงแล้วเราไม่ไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพขนาดนั้นมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมวะ
เออบอกบอก
สุดท้ายสุดท้ายก็เขาก็เขาก็ยอมทำให้ให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยสามารถที่จะร้องออกมาได้
เออ บอกเขาไปสิเบื้องหลังต้องถึงขั้นดมยาดมถือไว้ตลอด
เข้าเข้าห้องอัดก็คือผมผมต้องถือยาดมไว้ตลอดเวลา
ไม่รู้ว่า ไปไป
เพราะอะไรเลิกกดขนาดนั้นว่ายังไงคะ
ไม่ได้
มันเสียงสูงมันใช้ลมเยอะมากจนเราไม่ใช่นักร้องอาชีพอะ
เออ
ร้องเพลงจนจะเป็นลม
ถึงขั้นนั้นเลย
ใช่
อืม
เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
แต่ว่ากระแสกระแสซีรีส์ตอนนี้ก็แบบแฟนๆต้อนรับเยอะมาก
อ่า
แฟนๆก็ก็ติดติดตามเยอะแล้วก็ชื่นชอบชื่นชอบซีรีส์ของพวกเราครับก็
อืม
ก็ไม่รู้ว่าถูกใจจริงเปล่า
เออ
หรือว่าแค่แกล้งชม
โอ้ย
เว้ยบ้า
จอ
เอ้ย ตอนนั้น
หลายคนก็หายคิดถึงไงแบบว่าปีกับแจมแบบ
ใช่ครับก็ เหลือกี่ อี พี ก็ไม่รู้ใกล้แล้วอ่ะใกล้จบแล้วก็
ใกล้แล้ว
ก็ถ้าถ้าไม่มีอะไรให้ดูก็ย้อนกลับไปดูย้อนหลัง
เฮ้ย
จริงๆโปรเจกต์นี้มันต่อเนื่องเรื่อง fan meeting อะไรบ้างไหม
อะไรนะครับ
มีต่อต่อต่อเนื่องเป็นเรื่อง fan meeting อะไรบ้างไหมเออหลัง
หมายถึงว่าหลังจบโปรเจกต์นี้แหละครับก็ก็เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีก็ต้องต้องรอติดตาม
ที่จริงๆปีกับแจมมีคุยกันนะว่าจริงๆอยากไป fan meeting ต่างประเทศนะ
อ่าเพิ่งเพิ่งไปมาครั้งแรกครับ
อืม
ไปมาก็ถ้ามีโอกาสไปไปอีกก็อยากไป
อ่ะพูดถึงพูดถึงความรู้สึกที่ไปครั้งล่าสุดเป็นไงบ้าง
อ๋อที่มาเก๊าก็แฟนๆน่ารักครับแฟนๆแบบให้การตอบรับดีมากแล้วก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่รู้สึกว่า
ใช่
อยากกลับไปอีกมันแบบมันมีวัฒนธรรมหลายๆอย่างรวมอยู่ในที่เดียว
อืม
อาหารอร่อยแล้วก็ ทาร์ตไข่อร่อย
เออ inter inter fan เขาขุนดีไหมเขาแบบ
หุ่นดีมาก
ส่งอาหารน้ำถึง
ทั้งทาร์ตไข่ทั้งข้าวหมูแดงโอ้โห
เออ เต็มที่
กินทั้งวันทั้งคืนจริง
กลับมาค่อยออกกำลังกาย น้ำหนักขึ้น
ๆหนักลง
เคยกิน
<laughs> เพราะอะไรน้ำหนักลง
ไม่รู้เหมือนกันยิ่งรู้สึกว่ายิ่งกินยิ่งยิ่งลง
หรอ ไม่ดีจัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอย่างนั้น
เออไม่เหมือนใช่ไม่ใช่เรา
จริงทุกวันนี้ต้องยิ่งกินยิ่งลง
เอองานหนักหรอทำงานหนักหรอ
หนักไหมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยออก แต่ว่ายิ่งกินก็ยิ่งลง
เอออ่ะช่วงนี้งานก็งานก็แน่นๆน่ะเนาะเดิน
งานก็แน่นครับ
เดินสายเราเรา manage สุขภาพตัวเองยังไงบ้างให้มันแบบ stable ไปเรื่อย
จริงๆก็ รู้สึกว่าหลังๆหันกลับมาใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองมากขึ้นมากกว่ารูปร่างเพราะว่ารู้สึกว่า
ๆอืม
พออายุเข้าเลขสามแล้วอะ ยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บ
แค่เลข
ยิ่งพูดก็
เลขสามคือ
สาม
ยิ่งเจ็บ
เลขสามคือแซ่บ
เออสามคือแซบ
แต่ละ ผ่านหมายถึงว่าผ่านคนอายุเลขสามหรือว่าผ่านตอนเลขสามมา
ผ่านไปเลขสาม
เออ
หมายถึงว่าคือ
แรงมาก
คือผมแค่รู้สึกว่าร่างกายมันมีอาการบางอย่างที่มันฟ้องออกมาว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนตอนเลขสองอะนะมันก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เราต้องต้องใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้น
อย่างที่เราเห็นคือมันมีอาการอะไรบ้างที่แบบรู้สึกได้ว่าเออร่างกายเราเริ่มแล้วนะ
นอนเท่าเดิมแต่ว่า มันไม่หายเหนื่อย
โอเค
ตาแห้งบ่อยขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็เพลียง่ายขึ้น หน้ามืดบ่อย
เออ
อันนี้ก็ถามคุณหมอไหมว่ามันเกิดจากอะไรพักผ่อนน้อยจริง
ยังไม่ได้ไปหาหมอเลย
เออ แต่ก็เราก็เป็นคนพักผ่อนไม่ไม่ไม่เยอะอยู่
ช่วงช่วงที่แบบถ่ายหนักๆอะครับมันจะเป็นช่วงที่ช่วงที่มันไม่มีเวลาไปหาคุณหมอเลย
แล้วเราลงสุขภาพยังไงขึ้นมาให้มันแบบว่า
อัดทุกอย่างที่มี
วิตามิน
วิตามินใช่เป็นคนกินวิตามินเยอะแล้วก็แรกๆอ่ะผมจะแบบบ้าออกกำลังกายมากเดี๋ยวนี้ผมก็จะแบบ
เออ
ผมจะเพลาลงแล้วก็ให้เวลากับการพักผ่อนมากขึ้นแต่ว่ายังคุมเรื่องอาหารอยู่แค่นั้นเอง
มาบอกแฟนๆหน่อยเผื่อแฟนๆเป็นห่วงว่าอุ๊ยฟิล์มไม่ค่อยได้นอนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ก็แล้วแต่ช่วงครับ
<laughs>
บางช่วงก็ได้นอนเยอะบางช่วงก็นอนเยอะแบบนอนไปเลยบางช่วงก็ไม่ได้นอนก็คือแบบ
เออ
ก็เพื่อเป็นแฟนไงเพื่อเป็นแฟนเราทำผลงานออกมาเพื่อแฟนๆไม่ได้อดนอนอดหลับอดนอนไปไปเที่ยว
เออ เออ
เออ
เอา plan plan หลับ plan plan หลังจากนี้ inter inter fan จะได้เจออีกไหม
เออแฟนหลังจากนี้น่าจะมี น่าจะมีให้ inter fan ได้เจอในในต่างประเทศอีกสำหรับเอ่อแจมฟิล์มครับ
เออ
แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆของพวกเราทั้งสองคนทั้งตัวผมเองแล้วก็ตัวแจมเองก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
อ๋อ
โอเคค่ะโอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับฟิ
ั
ล์มถ่ายรูปก่อน
บขอบคุณครับ
เป็นที่สั่งที่น้ำโดย
ทำไมของผมแป๊บเดียวเองอะพี่นานมากเลย
ใคร กูเหรอ มีเรื่องคุย